ร้องเพลงเพราะจังเลยน้องสาว แบบนี้ให้ป๋าส่งประกวดเอามาฮะ โอ้โห พูดกันดีๆก็ได้ทำไมต้องรุนแรงกับป๋าด้วยเนี่ยวันนี้เสนอตอนเปิดประตูสู่ไพรกว้าง
กลับ ไม่กลับ กลับ ไม่กลับ กลับ ไม่กลับ กลับ <laughs> สรุปว่าเรากลับหมู่บ้านกันไปกันเถอะ KhanKluay อ้าวทำไม KhanKluay สัญญากันแล้วไงว่าถ้าเสี่ยงทายแล้วผลเป็นยังไงก็ต้องยอมตามนั้นน่ะ
ไม่อะยังไงฉันก็ไม่ยอมกลับอะ ฉันจะไปตามหาแม่ เธอก็เห็นแล้วนี่แม่ฉันอยู่ใกล้ๆแค่นี้เองอะ ถ้าฉันไม่รีบตามไปตอนเนี้ยอาจจะไม่มีวันได้เจอแม่อีกเลยก็ได้อะ
แต่ถ้าเธอเข้าป่าไปจริงๆแล้วฉันล่ะ
เธอกลับหมู่บ้านไปเถอะชบาแก้ว ทุกคนคงกำลังรอเธออยู่อะ ที่เนี่ยเป็นบ้านของเธอ แต่มันไม่ใช่บ้านของฉัน ช้างป่าก็ควรจะอยู่ป่าไม่ใช่เหรอ
มันก็ใช่ แต่
ไม่ต้องห่วง ฉันไม่เป็นอะไรหรอกนะ ลืมไปแล้วเหรอว่าฉันอยู่ป่ามาตั้งแต่เกิดน่ะแถมตอนนี้ยังมีน้าจิตริดอยู่เป็นเพื่อนด้วยจริงไหมน้าจิตริด อ้าว ไปไหนอีกแล้วเนี่ย
อกหักรักร้าวทำไมใครๆก็ไม่รัก จิตริดมันไม่ดีตรงไหนเนี่ยนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
โอ้พ่อจ๋าฉันจะทำยังไงดีล่ะพ่อ ไอ้หนูน่ะมันเตลิดเข้าป่าไปแล้ว ป่านนี้ไม่รู้ไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้นะ
ไอ้มะโหด
จ๋าจ้า
เอ็งต้องตามไอ้KhanKluayกลับมาให้ได้นะ
จ้า
ในวันข้างหน้ามันจะกลายเป็นช้างที่ยิ่งใหญ่
จริงแล้วพ่ออย่าหลอกฉันเล่นนะพ่อนะ
ไอ้นี่ไอ้นี่นี่แน่
โอ้ยพ่อโถ
ข้าจะหลอกเอ็งไปทำไม ไอ้KhanKluayของเอ็งน่ะมันไม่ใช่ช้างธรรมดาเลยนะโว้ยเมื่อมันโตขึ้นมันจะสร้างวีรกรรมที่ยิ่งใหญ่
เหรอจ๊ะ
เชื่อข้าเถอะ
จ้าพ่อฉันจะตามไอ้หนูกลับมาให้ได้จ้าพ่อ
ดีมากแล้วข้าจะคอยตามดูเอง เนี่ย อ๋อ ลืมบอกไปอย่างหนึ่งอะนะ ไอ้กล้วยเนี่ยเองเพลาๆมันก็ดีนะข้าน่ะกินกล้วยจนน่าจะเป็นกล้วยอยู่แล้วไปละ ลงมาโหดลงมาโหดไอ้พวกหงสามันมาอีกแล้วอ่ะมันหาว่าเราซ่อนช้างมาแล้วไว้
งั้นเหรอวะไปเว้ยเข้ม
คนให้ทั่ว หาไอ้ลูกช้างป่าให้เจอ
อยู่ไหนนี่เนี่ยมีไหมไม่มีตุ่มเนี่ยไม่มีอีก อยู่ไหนของมัน
นายท่าน หมู่บ้านนี้ไม่มีลูกช้างหรอกหาไปก็เสียเวลาเปล่า
อย่าให้ข้ารู้นะว่าแกเอาช้างเข้าไปซ่อนไว้ที่ไหน แล้วก็จำใส่กะลาหัวแกไว้ด้วยว่าทุกอย่างบนแผ่นดินนี้เป็นของหงสาวดี
เจอแม่แล้วฉันจะกลับมาเยี่ยมนะชบาแก้ว
สัญญานะว่าเธอต้องกลับมา
ฉันสัญญา ลาก่อนนะชบาแก้ว
ตามไปสิเห็นไหมผู้หญิงเขางอนแล้วด้วยไปเร็วเอานี่เฮ้ยจะไปไหนเนี่ยจะบ้าเหรอคิดเหรอว่าจะหาแม่เจอไม่เอานะ กลับเข้าหมู่บ้านเถอะ รู้หรือเปล่าว่าในป่าน่ะมันน่ากลัวขนาดไหน
ท่านหัวหมู่ยังไม่เจอลูกช้างเลยขอรับ เจอแต่กล้วยนี่แหละ
ท่าทางมันจะหนีเข้าป่าไปจริงๆแล้วล่ะท่านหัวหมู่
ถ้างั้นเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของแกสองคนตามจับมันมาให้ได้ ได้ยินไหม
คิดจะจับไอ้หนูของข้าเหรอ ข้าไม่ยอมหรอกเว้ยงานนี้ใครดีใครได้ก็แล้วกัน
ใช่ใครดีใครได้
เฮ้ย รถถัง เมื่อกี้แกพูดแล้ววะเนี่ย
ไม่รู้ไม่ชี้
ใครพูด
ลูกช้างเดินป่าตัวเดียวไม่มีทางรอดได้หรอกรีบกลับตั้งแต่ตอนนี้ยังทันนะ เฮ้ย เห็นหรือเปล่า เมื่อกี้อะไรฮะแวบๆ
ไม่มีอะไรหรอกนะจิตลิศทำเป็นนกตื่นตูมไปได้
แต่เมื่อกี้ก็เห็นจริงๆนะ จะไปต่อเลยนะกลับกันเถอะนะ
นะจิตลิศจะกลับก็กลับไปเลยฉันไปของฉันเองก็ได้
นั่นไง เราเนี่ยจะเลยอ่ะ
นะจิตลิศเลิกเล่นได้แล้ว
ใช่เมื่อกี้ไงตรงนั้นน่ะ
พอเถอะนะจิตลิศ ฉันบอกให้พอยังไงล่ะนะ ถ้าไม่มีงูจริงๆแล้วก็นาโดนดีแน่
งู ข้างหลังอ่ะ
สวัสดี ไอ้หนูตัวโตๆแบบนี้ท่าทางข้าคงจะอิ่มสบายท้องไปหลายวัน
เอาแน่เลย